สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษา วันนี้เรามาดูเรื่องความทรงจำของมนุษย์นะคะ The three phases of the human memory. Human memory ก็คือความจำนะคะ ความทรงจำของมนุษย์ Three phases ก็คือมี 3 ระยะนั่นเอง The sensory memory. Sensory memory นะคะ เป็นระบบประสาทรับความรู้สึกหรือประสาทสัมผัสนะคะ ประกอบไปด้วย visual system การมองเห็นนะคะ auditory system การได้ยิน tactile system การรับสัมผัสทางผิวหนังนะคะ olfactory system การได้กลิ่น gustatory system การรับรส proprioception อากัปกิริยานะคะ การรับรู้ทางท่าทาง แล้วก็มี vestibular การทรงตัวนะคะ ตรงนี้ก็คือจะอยู่ในหมวดหมู่ของ sensory ที่เป็นเรื่องของประสาทสัมผัสระบบประสาทรับความรู้สึกนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น the short term memory. Short term memory ก็คือเป็นความทรงจำระยะสั้นนะคะ เมื่อผ่านระบบประสาทสัมผัสแล้วตรงนี้ระยะนี้เป็นความทรงจำระยะสั้นนะคะ short term. เมื่ออยู่ในความทรงจำระยะสั้นแล้วนะคะ short term ก็จะมาเป็น and the long term memory ก็จะเข้าสู่หมวดหมู่ของความทรงจำที่เป็นถังบรรจุข้อมูลนะคะ ความทรงจำระยะยาว This division นะคะ this division คือการแบ่ง of the memory into phases ในการแบ่งความทรงจำเนี่ยนะคะ เข้าสู่แต่ละระยะนี้เนี่ย is based on the time span of the memory. ตรงนี้ก็คือว่าจะแบ่งตามในเรื่องของเวลานะคะที่ใช้ในเรื่องของความทรงจำนั่นเอง Span of the memory. Sensory memory is instantaneous memory. ประสาทสัมผัสนะคะที่ประกอบไปด้วยการมองเห็น การได้ยิน การรับสัมผัสทางผิวหนัง การได้กลิ่น การรับรส อากัปกิริยา และการทรงตัวนะคะ ตรงนี้ก็คือจะอยู่ในหมวดหมู่ของ sensory memory ที่จะรับรู้ทันทีทันใดนะคะ It is an image or memory that enters your mind fleetingly. ตรงนี้คือเหมือนกับว่าประเดี๋ยวเดียวนะคะ อย่างเช่นว่าการเห็นนะคะ มองเห็น การรับสัมผัสนะคะ การได้กลิ่นอะไรลักษณะนี้นะคะ แม้แต่การ รับประทานนะคะ การรับรส การทรงตัว หรืออากัปกิริยาท่าทาง คือในช่วงของที่เป็น sensory นะคะ ก็จะเข้ามาในลักษณะของอะไรคะ enters your mind fleetingly ประเดี๋ยวเดียวแล้วก็หายแวบไปนะคะ คือจะเข้ามาแล้วหายแวบไปประมาณแบบชั่ววินาทีนะคะ ประมาณเหมือนกับว่าไอเห็นแวบหนึ่งอย่างเงี้ยเข้ามาเห็นมองเห็นได้กลิ่นลักษณะนี้นะคะ It comes and goes in under a second. เมื่อผ่านมาถึงความทรงจำตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้คือหมายถึงว่ามาประมาณช่วงวินาทีนะคะ The memory does will not last longer than that unless the information enters the short term memory. หมายความว่ายังไงคะ ความทรงจำเนี้ยจะไม่ได้อยู่นานหรอกนะคะ นอกเสียจากว่า unless นอกเสียจากว่าอะไรคะ ข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับเนี่ย enters the short term เข้าไปสู่กระบวนการของความทรงจำระยะสั้นนะคะ ความทรงจำระยะสั้น Information can be held in the short term memory for about 20 seconds or as long as you are actively using it. คือสามารถที่จะถูกกักเก็บไว้นะคะในสิ่งที่เราเห็นได้กลิ่นสัมผัสหรือใดๆก็ตามนะคะจากระบบประสาทสัมผัสเนี่ยถูกเก็บไว้ในหมวดหมู่ของอะไรคะทีนี้ short term ความจำระยะสั้น for about 20 seconds ประมาณเท่าไหร่คะ 20 วินาทีหรือ as long as หรือตราบเท่าที่เราพยายามจะเค้นใจจำตัวอย่างเช่นเราอ่านหนังสือเพื่อสอบลักษณะนี้นะคะ คือถ้าเราจะพยายามจำเราก็จะเค้นใจจำหรือจำคำศัพท์ หรือจำในวิชาการที่เราจะต้องนำไปสอบ ลักษณะนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการบังคับตนเองให้จำนะคะ คือเค้นใจจำก็จะเข้ามาใน short term หรือบางครั้งเราฟังบ่อยๆ ได้ทานบ่อยๆ ได้กลิ่นบ่อยๆ ได้เห็นบ่อยๆ จากที่ประสาทสัมผัสตรง sensory memory นะคะ เราก็เค้นใจแบบนั้นก็จะเข้าไปทำไมคะ เหมือนกับก็ยังเห็นอยู่ ยังได้กลิ่นอยู่ ยังรับรู้อยู่แบบนี้นะคะ Using it. If you repeat a fact to yourself, the fact will stay in your short-term memory as long as you keep repeating it. Once you stop repeating it, เมื่อใดที่เราหยุดที่จะย้ำความคิดนั้นหรือเค้นใจจำหรือบังคับตนเองให้จำนะคะ เค้นใจจำเมื่อใด once you stop ที่จะหยุดคิด หยุดย้ำความคิด either it is forgotten or moves อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือว่าจะลืม คือไม่จำและไม่สนใจแล้วนะคะ อ่านหนังสือสอบผ่านและลักษณะนี้นะคะ เหมือนกับเราพยายามจะต้องอ่านหนังสือวิชาต่อไป เราก็พยายามที่จะเอาวิชาอื่นแล้วนะคะ วิชานี้เราอ่านแล้วสอบแล้ว เราพยายามที่จะลืมนะคะ ก็คืออาจจะทำไมคะ อย่างใดอย่างหนึ่งคือ either forgotten ลืมทำไมหรือ or moves into long term memory ถ้าไม่ลืมก็ทำไมคะ ก็จะไปสู่กระบวนการของการบรรจุเป็นถังข้อมูลแล้วทีเนี้ยถังบรรจุความทรงจำเขาเรียกว่าความจำระยะยาวนะคะ long term memory. Long term memory is the utmost limitless คือแทบจะไม่ทำไมคะ แทบจะไม่มีขีดจำกัดนะความจำระยะยาวของมนุษย์นะคะ เมื่อได้ถูกบรรจุเข้าไปแล้วเนี่ย แทบจะไม่มีขีดจำกัด เป็นอะไรคะ เป็น memory tank เป็นถังบรรจุความทรงจำนั่นเอง that can hold ideas and image for years and years หมายความว่ายังไงคะ คือสามารถที่จะมีความคิด คือเหมือนกับอ่านหนังสือไปแล้วเนี่ยพยายามลืมแล้วแต่พอดีว่าความคิดหรือภาพจากหนังสือที่เราได้อ่านสอบไปแล้วเนี่ยเข้าไปอยู่ในความคิดของเรา หรือว่าเป็นภาพความทรงจำได้นานทีเดียวเชียวละแบบนี้นะคะ Information can be added to your long-term memory when you actively try to put it there through memorization or when an idea or image enters your mind on its own นะคะ ตรงนี้ก็คือว่าลักษณะก็คือเมื่อผ่านเข้าไปแล้วนะคะ จากการท่องจำหรือใดก็ตามเนี่ยอย่างจริงจัง ก็จะถูกแบบผลักดันเข้าไป ผ่านเข้าไปยังในเรื่องของ memorization นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นหน่วยความทรงจำและนะคะ สามารถที่จะจำได้ยาวนานทีเดียว หรือเมื่อเวลาที่เรามีความคิดอย่างเช่นว่าเราคิดเราเคยอ่านหนังสือแล้วผ่านมันแวบเข้ามาในความคิดของเรานะคะ อย่างเช่นหนังสือเล่มนี้เราเคยอ่านนะหัวข้อนี้เราเคยอ่านนะตอนที่เราสอบแบบนี้นะคะ ก็จะมีความคิดตรงนั้นเข้ามา หรือว่าเป็นภาพเข้ามาในสิ่งที่เราเคยเห็น Enters your mind on its own นะคะด้วยตัวของคุณเองนะคะคือด้วยตัวของเราเองที่เราอ่านหรือผู้ใดก็ตามนะคะหรือท่านใดก็ตามนักเรียนนักศึกษา ที่อ่านเนี่ยค่ะคือลักษณะของ การใช้ในเรื่องของอความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะมาประยุกต์กับการเรียนการศึกษา ขอให้นักเรียนนักศึกษาสอบผ่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ